มาแล้วนะครับสำหรับการคัดทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่นไปดูผลงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เมื่อวานนี้คัดมา หก คู่นะครับ เข้า สอง แพ้ถึง สี่ แล้วก็ในส่วนของ สาม ทีมเน้นๆก็เฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมชนะ ห้าหนึ่ง ลาซิโอชนะ สามหนึ่ง ส่วนเบเนเวนโตไม่เข้าเป้านะครับ ก็เข้า สอง แพ้ หนึ่ง ในส่วนของค่ำคืนนี้ครับ คัดมาฝากกัน สาม ทีม ทีมแรกเนี่ยอยู่ที่ฟินแลนด์ครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคอตกา เค ที พี คอตกาครับต่อ หนึ่ง ลูก แล้วก็คู่ที่สองครับ ยี่สิบสามนาฬิกาโนทอตเดนต่อ ศูนย์จุดสองห้า Head to Head แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทีมที่สามครับซองดาวไปเยือนเป็นรองครับ แต่สถิติ Head to Head ดีก็นำมาฝากกัน ไปดูสถิติทีมแรกนะครับ เค ที พี คอตกาเป็นต่อ หนึ่ง ลูกครับ พบกัน หก ครั้งชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ นะครับ ในบ้านก็ชนะ ห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ นะครับ ส่วนทีมที่สองครับ เวลา ห้าทุ่ม นอร์เวย์ดิวิชั่น สอง เอ โนทอตเดนต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับ Head to Head พบกัน ห้า ครั้งชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ต่อแค่ ศูนย์จุดสองห้า ก็วัดครับ วัดชนะไปเลย ถึงแม้จะมีเสมอ หนึ่ง นัดก็ต้องลุ้นนะครับ ในส่วนของทีมที่สามครับ ไปก็ที่นอร์เวย์ดิวิชั่น สอง โมดพบกับซองดาว ซองดาวไปเยือนนะครับ พบกัน สิบ ครั้ง ซองดาวชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ คู่นี้ซองดาวแค่เสมอเราก็บวกแล้วนะครับ สรุปแล้ว สาม ทีมค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากคัดมาฝากทุกท่านครับ ยี่สิบสองนาฬิกาครับ คู่แรก ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ เค ที พี คอตกาต่อ หนึ่ง ลูก ทีมที่สองครับ โนทอตเดนต่อ ศูนย์จุดสองห้า ห้าทุ่มครับ นอร์เวย์ดิวิชั่น สอง อีกทีมนึงครับ เที่ยงคืน ซองดาวไปเยือนครับ นอร์เวย์ดิวิชั่น สอง บวก ศูนย์จุดสองห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่ก็คือ สาม ทีมที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ ค่ำคืนวันจันทร์ก็เบาๆ สบายๆนะครับ อย่าซีเรียสเล่นเป็นงานเสริมนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ